สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษพลาดไม่ได้นะครับ ก็ใกล้จะจบเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ก็เริ่มเข้าสู่เดือนกันยายน ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะตั้งมั่นปักฐานเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ เรามาส่องสถิติกันหน่อยนะครับ ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ เดือนกันยายนเนี่ยนะครับ นักลงทุนจะอยู่ฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับ ผมนะทองเทรนด์ทองเดือนดังกล่าวนะครับ เป็นเทรนด์ขาขึ้นหรือขาลงนะครับ แล้วก็จากสถิติหลาย ๆ ปีเนี่ยนะครับมองทองในกันยายนนะครับ เทรนด์เป็นอย่างไรนะครับ หากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับ ก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ และแล้วนะครับเราก็ได้เห็นทองโลกนะครับทะลุ สามพันสี่ร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับณเวลาที่เราอัดรายการเนี่ยมาสักบ่ายสี่โมงสิบหกนะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับ Gold Spot ยังเคลื่อนไหวที่ระดับประมาณ สามพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์นะครับราคาทองไทยโดยเฉพาะในส่วนของราคาเรียลไทม์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย นะครับสำหรับราคาขายออกนะครับทองคำแท่งออสสิริสครับในส่วนของสมาคมนะครับขายออกอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเราก็จะเห็นว่าวินะครับราคาทองคำปรับตัวฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับทองไทยก็โตขึ้นมาราวๆประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ year to date นะนะครับก็ต้นปีเราเห็นว่าตัวทองแท่งเนี่ยนะครับถูกขายออกหลักประมาณ สี่หมื่น นะครับกลางๆเองนะนะครับและตอนนี้จะอยู่แถวๆประมาณ ห้าหมื่นสองพัน กว่าๆนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัวราคาทองคำล่าสุดนะครับทีนี้เราอยากจะให้ดูกันหน่อยนะครับตอนนี้สิ้นเดือนสิงหาคมแล้วเราอยากจะดูซิว่านะครับพฤติกรรมการเคลื่อนไหวในเดือนกันยายนนะครับหากเราย้อนหลังไปดูสักสิบปีแล้วเนี่ยนะครับพฤติกรรมนะครับส่วนใหญ่แล้วทองมักจะขึ้นหรือลงมากกว่ากันเนาะนะครับเราก็จะให้ดูในส่วนของ สิบ ปีล่าสุดนะครับย้อนหลังไปด้วยกันเลยนะครับมาดูกันซิว่าในช่วงพีเรียดดังกล่าวนะครับเดือนกันยายนเนี่ยทองโลกเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับและนี่ก็คือในส่วนของชาร์ตที่ผมสรุปมาให้เนาะนะครับเส้นน้ำเงินเนี่ยนะครับก็แสดงตัวแทนนะครับในช่วงของประมาณต้นเดือนกันยายนเนาะแล้วก็ปลายเดือนนะครับอันนี้คือปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบแปด นะครับ สิบเก้า ไล่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนาะซึ่งปรากฏว่านะครับผมจากข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับใน สิบ ปีล่าสุดเนี่ยส่วนใหญ่นะในช่วงของพีเรียดนะครับกันยายนเนี่ยนะครับทองโลกนะครับมีราคานะฮะปิดนะครับที่ต่ำกว่านะครับผมราคาณช่วงนะครับเปิดตลาดช่วงต้นเดือนกันยายนนะครับปิดจะต่ำกว่าปิดที่ ในช่วงของต้นเดือนเนาะนะครับนั่นบ่งบอกว่านะฮะทองคำนะครับจะมีในลักษณะการเทขายลงมาซะส่วนใหญ่เลยหรือมีแนวโน้มเป็นขาลงนะครับเกือบทุกๆปีนะครับจากที่เราไป track มานะครับไม่ว่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะที่โอเคปีนี้กันยายนเนี้ยนะครับทองขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดย้อนหลังไปหลายๆปีเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าลงเยอะซะมากกว่านะครับผมนะฮะก็หลายๆปีเนาะนะครับกันยาเห็นไหมฮะลงประมาณ แปดในสิบ ครั้งหรือ แปดในสิบ ปีเลยนะครับผมมีขึ้นเนี่ยอยู่เพียงแค่สองครั้งเพียงเท่านั้นนะครับผมและพฤติกรรมเขาจะเป็นอย่างไรในช่วงของพีเรียดกันยายนนะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วก็เผชิญแรงเทขายนะครับผมที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือประมาณกลาง เดือนเนาะนะครับจะเห็นว่ามันโดนเทขายมาลงมาต่อเนื่องเลยนะครับ นะนี่ก็คือในส่วนของที่มาในอดีตเนาะที่ เอาไปส่วนหนึ่งแล้วกันนะในการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับผมปีนี้อาจจะไม่ได้ลงนะครับผมเหมือนปีก่อนๆก็ได้นะครับผมนะอาจจะขึ้นเหมือนปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับผมนะนี่คือค่าสถิตินะครับผมเอาไว้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับทำให้เรารู้ว่ากันยาส่วนใหญ่แล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสำหรับ สิบ ปีย้อนหลังแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันลงมากกว่าขึ้นนะนะครับผมแล้วเราก็ไม่ได้ปักธงว่าปีนี้นะครับปีเดือนกันยายนมันจะขึ้นหรือลงนะนะเราก็แค่เอามาให้ดูว่าเออมันมีเปอร์เซ็นต์ในการลงเยอะเสียมากกว่าขึ้นนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของตัวกราฟ สิบ ปีย้อนหลังเนาะนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับทองเลือกจะลงมากกว่าขึ้นนะครับผมนะทีนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีชุดข้อมูลเยอะๆหน่อยอ่านะครับผมนะมีชุดข้อมูลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผมนี่ก็คือข้อมูลที่ใหญ่กว่า สิบ ปีย้อนหลังที่เราให้ดูนะครับผมนะทองนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับมันก็จะพลอตออกมานะครับอ่าเริ่มตั้งแต่เดือนอะไรฮะ มกราคมจนถึงธันวาคมเห็นไหมฮะถ้าดูจากกราฟเป็นไงฮะในช่วง period นะครับเข้าเดือนกันยายนเมื่อไหร่นะครับผมนะทองคำนะครับผมจะมีโอกาส boost ขึ้นต่อนะครับผมมากกว่าลงนะครับซึ่งเราอาจจะเห็นสัญญาณการย่อช่วงประมาณกลางเดือนกันยานะครับก่อนที่จะเร่ง speed boost ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเดือนตุลาคมเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเป็น seasonal ทองคำทองคำในช่วงของไตรมาสที่สี่นะครับค่อนข้างเติบโตไปที่ทางเชิงบวกมากกว่าลบนะครับผมนะถ้าดูจากกราฟแบบนี้เห็นไหมครับกราฟแบบนี้นะครับมันบ่งบอกว่าเอ้ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยนะครับทองมันมีซีรีส์การเคลื่อนไหวซ้ำๆนะครับเช่นปีนี้เห็นไหมครับว่าเราจะมีจุดซื้อที่ดีก็คือต้นปีนั่นเองอ่ะใครซื้อทองต้นปีนับว่าท่านได้ราคาที่ดีที่สุดของปีด้วยเพราะส่วนใหญ่ทองนะครับในต้นปีเนี่ยจะต่ำกว่าราคาปลายปีนะนะครับถ้าสังเกตมาหลายๆปีเนี่ยหลายๆปีลูกค้าของผมเนี่ยผมจะแนะนำว่าเปิดปีใหม่มาให้ซื้อเนาะเพราะว่าพอหลังจากปีใหม่เนี่ยราคาไม่น่าจะ drop ลงต่ำกว่านะครับผมช่วงต้นปีนะครับยิ่งกระทั่ง กลางปีปลายปีเนี่ยราคาทองคำจะมีแนวโน้มในการปรับตัวขึ้นต่อนะสรุปเลยนะครับผมนะข้อมูล สิบ ปีย้อนหลังนะครับอาจจะมาในทิศทางเชิงลบต่อทองคำเนี่ยนะครับแปดในสิบครั้งลงนะครับสองครั้งขึ้นนะครับแต่ถ้าดูข้อมูลนะครับโอ้โหนะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะครับ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับเอาข้อมูลกราฟแต่ละปีมาซ้ำๆรวมกันนะครับหาเส้นค่าเฉลี่ยหาค่าเฉลี่ยในการขึ้นลงเนี่ยเราจะพบว่าวินะครับในช่วงของกันยานะครับผมนะยังเป็นเดือนที่ราคาทองคำนะครับมีแนวโน้มในการปรับตัวต่อขึ้นได้นะครับผมแต่ในช่วงของการปีอาจระมัดระวังการย่อตัวลงมานะครับผมนะฮะแล้วก็หลังผ่านกลางปีไปมันเล่นข่าวเสร็จปุ๊บมันจะดีดขึ้นต่อนะครับผมเป็นแบบนี้เกือบทุกครั้งหลายๆปีนั่นเรียกมานี่เป็นที่มาของ Gold Seasonal ทองคำ ฉะนั้นหากพิจารณาดูนะครับว่าปัจจัยอะไรนะครับในเดือนกันยาที่เราจะต้องติดตามกันต่อนั่นมันมีปัจจัยอยู่นะครับนั่นก็คือนะฮะเทรนในการลดดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในเดือนกันยายนประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะยังไม่ได้บอกว่าลดนะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยนักลงทุนเชื่อว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยราวๆ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับผมเชื่อว่าจะลดอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องไปดูกันซิว่านะครับในวันที่ดังกล่าวนะครับเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือไม่นะครับถ้าลดดอกเบี้ยนะครับปีนี้นะครับผมกันยายนน่าจะเป็นปีที่กันยาเป็นเทรนขาขึ้น นะครับผมนะฮะโอเคเนาะแต่ถ้าเกิดว่าในระหว่างทางนะครับก่อนที่จะไปการประชุมเฟดนะครับก็จะมีกระแสตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาออกมาแข็งแกร่งนะครับเฟดนะครับยังคงมองว่าการลดดอกเบี้ยยังไม่จำเป็นอันนี้นะครับระวังนะครับผมในช่วงของตัวหลังวันที่สิบเจ็ดทองคำอาจจะกระทืบลงได้นะครับผมนะอาจจะมีการเข้าสู่การปรับฐานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะแต่เราก็ยังเชื่อมั่นว่านะครับในช่วงของปลายปีเนี่ยนะครับถ้าเกิดจังหวะนะครับในส่วนของราคาทองคำนะครับผมมีแนวโน้มในการชะลอตัวลดลงมานะครับแนวรับใหญ่สำคัญนะครับเราก็ยังมองว่าเออยังเป็นแนวรับที่น่าเก็บอยู่นะครับ สามสามห้าศูนย์ สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับยังเป็นโซนที่น่าสนใจแนวต้านนะครับมองที่ระดับประมาณ สามพันสี่ร้อย ดอล สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอล สามพันห้าร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับยังเป็นที่ แนวรับหลักที่เราประมาณการในช่วงปลายปีเนาะนะครับภาพรวมถ้ากันยายังไม่หลุด สามสามห้าศูนย์ เนี่ยเราก็ยังมองว่าทองโลกยังมีโอกาสทดสอบแนวต้าน สามพันห้าร้อย ได้ไม่ยากเลยนะฉะนั้นนะครับคีย์หลักของเดือนกันยายนนะครับก็ต้องมาดูกันซิว่านะครับช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เฟดลดดอกเบี้ยไหมถ้าลดทองระเบิดไปต่อนะครับผมแต่ถ้าชะลอการลดดอกเบี้ยเนี่ยเราอาจจะเห็นราคาทองคำพักฐานใหญ่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยดอลนะครับปรับตัวลดลงมามีโอกาสได้เห็นนะอาจจะมีโอกาสกลับไปที่แถว สาม สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับเดือนนี้ราคาทองคำผันผวนอย่างแน่นอนเลยนะครับนี่แหละฮะนี่ก็คือคาดการณ์เนาะในเดือนกันยายนนะครับกรณี base case นะครับเฟดลดดอกเบี้ยนะครับโอ้โหลดกันยายนลดดอกเบี้ยเลยทองมีโอกาสแตะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ สามพันห้าร้อย ได้อีกครั้งหนึ่งหรือทำ all time high นะครับกรณีที่มากกว่านั้นเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยได้มากกว่าสองครั้งเกิดสงครามนะครับทางภูมิรัฐศาสตร์ทองมีโอกาสแตะมากกว่า สามพันห้าร้อย ไป สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย ได้กรณีเป็นลบตรงนี้ต้องระมัดระวังเฟดชะลอในการลดดอกเบี้ยปรากฏว่านะครับไม่ได้มีการลดดอกเบี้ยในเดือนกันยาอันนี้โดนกระทืบหนักนะครับระวังทองจะปรับฐานลงมาแถวๆประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ในเบื้องต้นได้ นะครับนี่ก็คือเอาข้อมูลดีๆนำมาฝากนั่นเองนะครับทีนี้นะครับข้อมูลของเรานะครับผมก็ ใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับเราก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับของเหล่าวานิชธนกิจที่ยังคงประเมินว่าในช่วงของปลายปีนะครับผมหรือต้นปีเนี่ยนะครับทองยังน่าไป สี่พัน สามพันเจ็ดร้อย สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ได้นะครับซึ่งหลายๆที่ก็ยังมีมุมมองเชิงบวกแบบนี้นะยังไม่มีการลดเป้าแต่อย่างใดนะครับเราก็ยังเชื่อมั่นว่านะครับถ้าเกิดเข้าสู่ไซเคิลลดดอกเบี้ยทองน่าจะไปต่อแน่นอนถ้าไม่ลดกันยานะครับเดี๋ยวน่าจะมีโอกาสในการลดประมาณปลายกันเอ่อปลายปีเนาะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงของประมาณต้นปีหน้าได้นะครับที่เฟดชุดนี้จะหมดวาระลงนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับตอนนี้คุณทรัมป์ก็เตรียมแต่งตั้งเด็กของเขามาแล้วนะครับซึ่งคุณทรัมป์นะครับมีแนวโน้มที่อยากจะลดดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนะครับมั่นใจเหลือเกินว่าถ้าหมดเฟดชุดนี้ไปนะครับก็ อาจจะทำให้กระแสการลดดอกเบี้ยมีเข้มข้นมากกว่าปีนี้ด้วยซ้ำไปนะครับปัจจัยแบบนี้เองจะทำให้ราคาทองคำระเบิดไปต่อได้นะครับผมนี่ก็คือเอาข้อมูลดีๆมาฝากสำหรับสถิติการลงทุนทองคำประจำเดือนกันยายนครับ สำหรับวันนี้นะครับค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรานะครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง